ฝ่ายอาชีวสงเคราะห์มีหน้าที่ให้การสงเคราะห์ด้านอาชีพ ประกอบด้วยการฝึกอาชีพให้แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการ กองฝึกอบรมและพัฒนาฝีมือ ฝ่ายอาชีวสงเคราะห์ได้จัดโครงการฝึกอบรมขับรถยนต์แบบมืออาชีพ ที่ผ่านมาในการฝึกอบรมดังกล่าว นอกจากจะสอนการขับรถยนต์ จนกระทั่งได้ใบอนุญาตแล้ว ยังสอนการแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์เบื้องต้น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ นอกจากนั้นยังได้จัดวิทยากรมาฝึกอบรมภาษาอังกฤษในการสนทนาให้ด้วย และเมื่อสำเร็จการฝึกอบรมแล้ว ยังได้มีการจัดหาตำแหน่งงานรองรับ โดยผู้สำเร็จการฝึกอบรมจะได้ทำงานทุกคน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยมาศ สะอาดเอี่ยมค่ะ ครอบครัวทหารผ่านศึกบัตรชั้น 3 ค่ะ พ่อสิบโทมนูศักดิ์สะอาดเอี่ยมค่ะ ก็ได้ข่าวมาจากพ่อว่าที่ศูนย์ฝึกมีการฝึกอบรมที่กองฝึกอบรมค่ะ ฝึกอาชีพสำหรับที่เข้ามาขับรถในศูนย์ฝึกก็มีเบี้ยเลี้ยงให้วันละ 75 บาท ได้คำแนะนำจากครูผู้สอน ก็ภูมิใจที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ ได้ความรู้ในหลายเรื่องจากที่ว่าว่างงานไม่มีอะไรทำก็รู้สึกเครียดหรืออะไร แต่พอได้มาเรียนที่ศูนย์ฝึกที่นี่ก็ได้ความรู้กลับไป มีงานทำมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ ค่ะก็ทุกวันนี้ต้องขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมากเลยค่ะ ที่ทำให้มีวันนี้ภูมิใจมากเลยค่ะ
กับผมสิบตรีกมลสมบูรณ์ลำครับ ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ครับ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ประกอบอาชีพวิ่งรถตู้ทำทัวร์ครับ ขอขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ ที่ไม่ทิ้งทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกทำให้พวกเรายังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่ในสังคมทำให้พวกเรามีอาชีพที่มั่นคง และเลี้ยงดูครอบครัวขอบคุณครับ
กองนิคมเกษตรกรรม ฝ่ายอาชีวสงเคราะห์ได้จัดที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน ให้แก่ทหารผ่านศึกที่ยากจน ได้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินเป็นหลักแหล่ง พร้อมดำเนินการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรม เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว ปัจจุบันได้บรรจุทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 1 ซึ่งพิการทุพพลภาพเข้าอยู่อาศัยและทำกินจำนวน 80 ครอบครัว และส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้ทหารผ่านศึกพิการบางไทรได้ดำเนินการไปตามเศรษฐกิจพอเพียง สิบโทบุญเรืองบุญมี ทหารผ่านศึกพิการบัตรชั้นที่ 1 ประสบความสำเร็จด้านการขยายพันธุ์มะนาว มีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 25,000 ถึง 50,000 บาท
ครับผมสิบโทบุญเรืองบุญมีนะครับเป็นทหารผ่านศึก ได้รับบาดเจ็บจากการรบที่ชายแดนตาพยาปี 2523 หลังจากนั้นก็คือได้รับการส่งเสริม ด้านการประกอบอาชีพจาก นิคมเกษตรกรรมฐานผ่านศึกบางไทรได้รับความรู้อะไรต่างๆ มากมาย ได้รับความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพเรื่องขยายพันธุ์มะนาว ขยายพันธุ์มะม่วง โดยได้รับความชำนาญเป็นพิเศษ สามารถที่จะถ่ายทอดให้พี่น้องใครๆก็แล้วแต่ที่จะมาศึกษากับผม ผมยินดีครับผม สำหรับ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ ให้ผมนะครับ มีวันนี้ มีชีวิตที่ดี มี ให้ครอบครัวนะครับ ครอบครัวได้โอกาสได้ อยู่แบบสบายอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ มีศักดิ์ศรีที่ดี แล้วก็ ลืมซะไม่ได้ก็คือนิคมเกษตรกรรมฐานผ่านศึกพิการบางไทรเราเนี่ยให้ความรู้มากๆเลย ให้ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพเรื่องประมงอะไรต่างๆ ให้เยอะมาก ก็คือ หลังจากที่เขาให้เรามาเยอะแล้วนะครับ นิคมให้เรามาเยอะแล้ว เกษตรกรที่อยู่ในประเทศไทยท่านใดนะอยากจะได้ความรู้จากผมบ้าง ผม ยอมรับตรงๆว่าผมมีความรู้เรื่องการขยายพันธุ์มะนาวนะครับ ผมยินดีนะครับ ยินดีมาที่นิคมเกษตรกรรมฐานผ่านศึกบางไทรยินดีทุกท่านนะครับ
ร้อยโทอำนวยกล่อมมณี ทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่ 1 ที่พิการทุพพลภาพ หรือพิการดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2558 ประสบความสำเร็จในการผลิตก้อนเห็ดจำหน่าย เป็นรายแรกในพื้นที่ มีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 35,000 บาท
สวัสดีครับผม ร้อยโทอำนวยกล่อมมณีครับ ตอนนี้ก็เป็นทหารผ่านศึกอยู่ที่ นิคมทหารผ่านศึกพิการบางไทรนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น ทหารผ่านศึก ผมก็เคยรับราชการมา ตอนนั้นก็อยู่ที่ กองรบพิเศษพลร่มที่1ป่าหวายลพบุรีก็ได้ออกยุทธการหลายครั้งนะครับก็มีบาดเจ็บมาเพื่อนฝูงก็ที่ไปด้วยกันก็ร่วมรบด้วยกันก็เสียชีวิตหลายคนครั้งแรกก็ มาทำเรื่องก็ได้บัตรชั้นหนึ่ง ก็เพราะว่าองค์การทหารผ่านศึกคือมันเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือทหารผ่านศึกโดยเฉพาะเลยนะ ผมก็ยังไงก็ต้องยึดผ่านศึกไว้ก่อนเพราะผ่านศึกเขาก็ช่วยเราเขาก็ช่วยมาตลอดใช่ไหมแต่ต้องยึดไว้ก่อนเพราะเราเป็นคนของผ่านศึกแล้วเราชีวิตนี้คือมอบให้เขาไปแล้วล่ะถ้าตายก็คือ <laughs> ตายกับผ่านศึกแล้วไม่ได้ไปไหนละ มีความภาคภูมิใจที่ว่า ได้ทหารผ่านศึกดีเด่นเพราะว่าการที่เรา ทำอะไรที่อย่างจริงจังโดยที่เราไม่คิดว่าท้อไม่คิดว่าเอ้ยเรามาท้อแท้อะไรเพราะช่วงชีวิตมา มันก็ เคยท้อแท้มาเยอะแต่ว่าเราก็ยังสู้อยู่ตลอด คือ ผม จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ ทหารผ่านศึกดีเด่น เมื่อเราได้แล้วเราก็เกิดความภาคภูมิใจมากเลยคืออย่างน้อย ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย เราก็ได้สิ่งที่สูงสุดแล้ว วันนี้เราได้สิ่งที่สูงสุดแล้วคือการที่เป็นทหารผ่านศึกดีเด่นเนี่ย ก็คงจะไม่มีอะไรที่สูงไปกว่า ฝ่านี้อีกแล้ว